สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AECTV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
จังหวัดนครสวรรค์ จัดพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยคนพิการประเภทรถเข็นนั่ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนและติดตามผลการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาสังคมจังหวัดนครสวรรค์ ที่โรงแรม โฟร์ ทู ซี เดอะชิคโฮเทล จังหวัดนครสวรรค์ นายเศวต เพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการมอบอุปกรณ์ช่วยคนพิการ ประเภทรถเข็นนั่ง วีลแชร์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้ง สองร้อยสิบ คน โดนส่งมอบให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งต่อให้คนพิการในพื้นที่ทั้ง สิบห้า อำเภอในจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางเยาวภา พันโนภาส พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัด ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป และอาสาสมัคร เข้าร่วมในการรับมอบดังกล่าว โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ และศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนครสวรรค์สืบเนื่องจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้ดำเนินโครงการจัดหาอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด โดยทางจังหวัดนครสวรรค์ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์ช่วยคนพิการ ประเภทรถเข็นนั่ง วีลแชร์ จำนวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ซึ่งได้ดำเนินการส่งมอบไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน ทั้งนี้พร้อมการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนและติดตามผลการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาสังคมจังหวัดนครสวรรค์ แผนย่อยภายใต้แผนปฏิบัติการ เรื่องการพัฒนาคนพิการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการทบทวน ติดตามผล และแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัด และเพื่อส่งเสริมให้องค์กร หน่วยงานขับเคลื่อนการทำงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในจังหวัด ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพต่อไป ทีมข่าว AECTV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AECTV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน